วันนี้ไม่ถ่ายละครค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูแลร้าน ฟันดีคาเฟ่นี่ ชาเย็นนมสด ฟองของเรานะต้องนุ่ม นุ่มและเนียน นี่และต่อไปนะภายภาคหน้าอีกไม่นานนี้ เราจะเปิดคอร์สสอนวิธีการชงกาแฟ ชงชา ชงทุกอย่างที่ใช้คำว่าอร่อยแบบติดใจนะคะ ฟันดีคาเฟ่ของเราก็ไม่ไกล อยู่นครอินทร์อยู่ในศูนย์จัดฟันทันตกรรมสยามนะหลาย ๆ คนมาทำฟันเสร็จก็แวะมา แต่พอทานปั๊บติดใจนะคะ นี่โชว์แก้วเราก็สวยงาม นี่ปิดปั๊บแน่ใช่ไหมคะ นี่นะ จะบอกให้ว่าร้านของเราสะอาดถูกอนามัยนี่ปั๊บ
ดูผีเหรอ ยังไม่มี
นี่นะคะ ตรงนี้เราก็เจาะลงไป จึ้ง นี่อะไรรู้ไหม นี่หัวใจแห่งความรัก ดูดตรงนี้ก็ได้ พอดูดเสร็จไม่อยากไม่อยากดื่มตรงนี้ปิด
ไหนเปิดกล่อง
ยึดอย่าลืมนะคะ อีกไม่นานเปิดคอร์สสอนชงกาแฟ ที่ฟันดีคาเฟ่ของเรา แล้วเจอกันนะคะ